สิ่งดีๆที่อยากมอบให้ ไม่ใช่แค่ความสุขใจ แต่พาคุณห่างไกลโรคภัย กับเรา Arokaya Variety
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Arokaya Variety ครับ ผมปวิชยาแดงเรือนรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการ คุณผู้ฟังครับ รายการ Arokaya Variety ไม่ได้มีเพียงความบันเทิงเท่านั้น แต่ยังมีสาระดีๆที่จะพาคุณผู้ฟังให้ห่างจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ด้วยการรู้เท่าทันและป้องกันไว้ก่อนครับ โดยทางรายการครับมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ นายแพทย์เกรียงศักดิ์วัฒนาศิรกุล แพทย์ประจำเกรียงศักดิ์การแพทย์เป็นที่ปรึกษาประจำรายการครับ คุณผู้ฟังครับ Heart Rate Zone นะครับ เป็นแนวคิดเกี่ยวกับการออกกำลังกายรูปแบบหนึ่ง ที่แบ่งอัตราการเต้นของหัวใจขณะออกกำลังกายเป็นหลายระดับนะครับ จากข้อมูลมาครับ บางส่วนชี้ว่า อัตราการเต้นของหัวใจขณะออกกำลังกายแต่ละระดับส่งผลต่อร่างกายแตกต่างกันครับ ซึ่งอาจส่งผลต่อผลลัพธ์จากการออกกำลังกายแตกต่างกันไปด้วยนั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับ หัวข้อที่จะนำมาพูดคุยในวันนี้นะครับก็เป็นหัวข้อเกี่ยวกับ Heart Rate Zone เรื่องน่ารู้ของคนออกกำลังกายกันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันในรายละเอียดนะครับ ให้เราไปฟังเพลงกันก่อนครับ
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยมากมายเท่าไหร่ ฉันรู้ใจเธอสู้ไม่เคยจะหวั่นไหวสิ่งเลวร้ายที่เข้ามาไม่ทำให้ใจเธออ่อนไหว ไปได้เลย ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมีให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจ เป็นพลังกันและกัน ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมีให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน ขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน
คุณผู้ฟังครับ การนำเอาแนวคิดเรื่อง Heart Rate Zone นะครับ มาผสมกับการออกกำลังกาย อาจช่วยให้คนที่มีเป้าหมายนะครับ ในการออกกำลังกายไปสู่เป้าหมายได้เร็วขึ้น เช่น การลดไขมัน การลดน้ำหนัก และการฝึกความทนทานครับ วันนี้นะครับจึงได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับ Heart Rate Zone ให้คนที่สนใจการออกกำลังกายมาให้ได้ฟังกันครับ คุณผู้ฟังครับ ให้เรามาเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมกันนะครับ ในช่วงรู้ไว้ใช่ว่าครับ
รู้ไว้ใช่ว่า
คุณผู้ฟังครับ การออกกำลังกายในแต่ละระดับนะครับ หรือแต่ละโซน จะดึงพลังงานจากแหล่งพลังงานในร่างกายมาใช้ในสัดส่วนที่แตกต่างกันไปครับ ไม่ว่าจะเป็นการดึงพลังงานจากไขมัน ไขมันสะสม และพลังงานจากคาร์โบไฮเดรต จึงช่วยให้แต่ละคนวางแผนการออกกำลังกายได้ดีขึ้นครับ Heart Rate Zone นะครับ มักนำมาปรับใช้กับการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอ อย่างการเดินเร็ว การวิ่ง การปั่นจักรยาน การกระโดดเชือก การว่ายน้ำ และการออกกำลังกายชนิดอื่นที่ต้องเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องครับ การปรับใช้ Heart Rate Zone ในการออกกำลังกาย ควรเริ่มต้นจากการหาอัตราการเต้นของหัวใจสูงสุดของแต่ละคนนะครับ ด้วยการนำเลข สองร้อยยี่สิบ มาลบด้วยอายุของตนเองครับ เช่น คนอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับ ให้นำ สองร้อยยี่สิบ ลบ ยี่สิบห้า ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ซึ่งตัวเลข หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คืออัตราการเต้นของหัวใจสูงสุดของคนอายุ ยี่สิบห้า ปีครับ เมื่อทราบอัตราการเต้นของหัวใจสูงสุดของตัวเองแล้วนะครับ ให้นำมาเทียบกับเกณฑ์ Heart Rate Zone ต่อไปนี้ พร้อมกับรายละเอียดและวิธีสังเกตร่างกายนะครับ เมื่ออยู่ในแต่ละโซน โซนที่หนึ่งนะครับ คือ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของอัตราการเต้นหัวใจสูงสุดของแต่ละคนครับ เป็นโซนที่เบาที่สุดของการออกกำลังกาย โดยคนที่อัตราการเต้นหัวใจอยู่ในโซนนี้นะครับ สามารถพูดคุยได้ปกติ ไม่เหนื่อย มีเหงื่อออกเล็กน้อยครับ โซนที่สองนะครับก็คือ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของอัตราการเต้นหัวใจสูงสุดของแต่ละคนครับ เป็นการออกกำลังกายระดับเบา โดยโซนสองนะครับ จะเหมาะสมกับคนที่ต้องเผาผลาญไขมัน เมื่ออยู่ในโซนนี้นะครับ จะเริ่มรู้สึกเหนื่อยมากขึ้น เหงื่อออกมาก และหายใจหนักหน่วงขึ้นครับ โซนที่สามนะครับ ก็คือ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของอัตราการเต้นหัวใจสูงสุดของแต่ละคนครับ เป็นการออกกำลังกายความเข้มข้นปานกลางนะครับ โดยโซนนี้นะครับ จะเผาผลาญไขมันน้อยกว่า สอง โซนแรก และจะดึงพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตมาใช้มากขึ้นนั่นเองครับ เหมาะสำหรับเพิ่มความแข็งแรงและความทนทานของร่างกาย คนที่ออกกำลังกายในโซนนี้นะครับ สามารถพูดเป็นคำได้ แต่อาจไม่สามารถพูดเป็นประโยคได้ครับ โซนที่สี่ และโซนที่ห้านะครับ เป็นการออกกำลังกายที่หนักและหนักมากที่สุดตามลำดับนะครับ เหมาะสำหรับนักกีฬาและการฝึกเพื่อการแข่งขันครับ จำเป็นต้องมีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแล สำหรับคนทั่วไปนะครับ อาจทำให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดีนะครับ และอาจทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ คุณผู้ฟังครับ อัตราการเต้นของหัวใจในแต่ละโซนนะครับ สามารถหาได้ด้วยการคำนวณตามสูตร หรืออาจจะใช้แอปพลิเคชันในเว็บไซต์ที่ช่วยคำนวณ Heart Rate Zone แทนก็ได้นะครับ นอกจากการวัดความเข้มข้นของการออกกำลังกายในแต่ละโซน ด้วยการสังเกตเหงื่อ ความเหนื่อย การพูดขณะออกกำลังกายแล้วนะครับ สามารถใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางแตะเส้นเลือดบริเวณข้อมือด้านเดียวกับหัวแม่มือ เพื่อนับอัตราการเต้นของหัวใจต่อนาทีได้นะครับ หรืออาจใช้เครื่องวัดอัตราการเต้นของหัวใจ จากแถบจับแม่เหล็กบนลู่วิ่ง สมาร์ทโฟน และสมาร์ทวอทช์นะครับ เพื่อดูอัตราการเต้นของหัวใจขณะออกกำลังกายได้เช่นกันครับ แต่ค่าที่ออกมานะครับ อาจมีความแม่นยำแตกต่างกันไปในแต่ละระบบและอุปกรณ์นั่นเองครับ หวังว่าคุณผู้ฟังนะครับคงจะเข้าใจแนวคิดเรื่อง Heart Rate Zone มาผสมกับการออกกำลังกายมากขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับ ช่วงหน้านะครับเราจะมาพูดถึงการเลือก Heart Rate Zone ที่เหมาะสม และข้อมูลเกี่ยวกับ Heart Rate Zone กันครับ คุณผู้ฟังครับช่วงนี้ให้เราไปฟังบทเพลงที่เตรียมมาฝากคุณผู้ฟังกันก่อนนะครับ กับช่วงบทเพลงจากใจครับ
บทเพลงจากใจ
น้ำตาทะลังริน เมื่อสูญสิ้นหมดทุกสิ่ง เธอพ่ายแพ้ความจริง เหมือนคนไร้ค่า พายุพัดพาชีวิตแหลกสลายลงในพริบตา เธอพร้อมที่จะลาหลับไหลชั่วนิรันดร์ เหมือนว่าเธอไม่เหลือที่พึ่งใดๆทั้งที่เธอยังเหลือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งที่มีความหมายมากมายกับเธออย่างน้อยก็เหลือหัวใจ ที่มันยังคงเต้นอยู่ บอกให้รู้และเตือนว่าเธอยังไม่ตาย หกล้มก็ลุกขึ้นยืนเจ็บปวดก็ทนเอาไว้ แม้ว่าเธอไม่เหลืออะไร เหลือเพียงหัวใจ ดวงนี้ก็เพียงพอแล้ว แขนไม่มีไขว่ คว้า และขาไม่มีให้เดิน แต่เขาพร้อมเผชิญ ไม่ยอมแพ้พ่าย ชีวิตเหลือเพียงเท่านี้ แต่ความหวังไม่เคยหายไป ความทุกข์ท้อใดๆก็แพ้ใจของคน แม้ว่าเธอไม่เหลือที่พึ่งใดๆ เธอก็ยังคงเหลือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งที่มีความหมายมากมายกับเธอ อย่างน้อยก็เหลือหัวใจ ท มันยังคงเต้นอยู่ บอกให้รู้และเตือนว่าเธอยังไม่ตาย หกล้มก็ลุกขึ้นยืนเจ็บปวดก็ทนเอาไว้ แม้ว่าเธอไม่เหลืออะไร เหลือเพียงหัวใจ ดวงนี้ ก็เพียงพอแล้ว อย่างน้อยก็เหลือหัวใจ ที่มันยังคงเต้นอยู่ บอกให้รู้และเตือนว่าเธอยังหายใจ หกล้มก็ลุกขึ้นยืนที่สุดมันต้องผ่านไป แม้ว่าเธอไม่เหลืออะไร เหลือเพียงหัวใจ ดวงนี้ก็เพียงพอแล้ว เราไม่ได้เกิดมาเพื่อยอมจำนน คนทุกคนยังเหลือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ วันนี้มันจะเป็นยังไงต้องไม่ ยอมแพ้ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อยอมจำนน ใจของคนดวงนี้นั้นแสนยิ่งใหญ่ พรุ่งนี้เราจะเดินไป ไม่ท้อไม่ยอมแพ้
คุณผู้ฟังครับ การออกกำลังกายนั้นดีต่อสุขภาพในหลายด้านนะครับ แต่การเลือก Heart Rate Zone ในระดับที่เหมาะสม อาจช่วยให้คนที่มีเป้าหมายในการออกกำลังกาย พบกับผลลัพธ์ได้เร็วและปลอดภัยครับ โดยการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่เหมาะสมสำหรับคนทั่วไปนะครับ ก็ได้แก่ สาม โซนนี้ก็คือ Heart Rate Zone ที่หนึ่งนะครับ เบาที่สุด ถือว่าเป็นโซนที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเผาผลาญไขมันนะครับ และมือใหม่ในการออกกำลังกายแต่โซนนี้นะครับอาจเผาผลาญพลังงานได้น้อยกว่าโซนอื่น หากต้องการเผาผลาญพลังงานด้วยนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาออกกำลังกายให้นานขึ้นนั่นเองครับ Heart Rate Zone นะครับ โซนที่สอง ก็คือโซนเบานั่นเองนะครับ ซึ่งโซนนี้นะครับเป็นโซนที่เผาผลาญพลังงานได้มาก ทั้งจากไขมันและพลังงานจากแหล่งอื่นนะครับ อย่างคาร์โบไฮเดรตครับ Heart Rate Zone โซนที่สามนะครับ ปานกลาง โซนนี้นะครับช่วยเผาผลาญพลังงานได้มากและเร็วขึ้นตามความเข้มข้นของการออกกำลังกายที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ และยังสามารถเพิ่มความแข็งแรงและทนทานของร่างกายได้ด้วย ส่วน Heart Rate Zone นะครับในโซนที่สี่และโซนที่ห้า ทั้งสองโซนนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่ออกกำลังกายหนักเป็นประจำนะครับ และนักกีฬาที่มีจุดประสงค์เพื่อการแข่งขัน หากคนทั่วไปนะครับที่ขาดความรู้ร่างกายไม่พร้อม หรือไม่มีประสบการณ์ออกกำลังกายทั้งสองโซนนี้นะครับ อาจส่งผลเสียต่อร่างกายและเกิดการบาดเจ็บตามมาได้นั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับ นอกจากการเลือก Heart Rate Zone ที่เหมาะสมแล้วนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความปลอดภัยในการออกกำลังกายแล้ว ยังมีข้อควรรู้ต่อไปนี้ก่อนออกกำลังกายครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือควรปรึกษาแพทย์ก่อนออกกำลังกาย หากเป็นผู้สูงอายุนะครับ หญิงตั้งครรภ์ ผู้ที่มีโรคประจำตัว หรือกำลังอยู่ระหว่างรักษาโรค โดยเฉพาะนะครับโรคหัวใจและหลอดเลือด โรคอ้วน โรคความผิดปกติเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ กระดูก และข้อต่อครับ ข้อควรระวังอันที่สองนะครับก็คือ อัตราการเต้นของหัวใจในแต่ละคนนะครับ อาจแตกต่างกันไปตามอายุ เพศ และปัญหาสุขภาพครับ ควรประเมินความพร้อมของร่างกายก่อนและระหว่างออกกำลังกายอยู่เสมอนะครับ ไม่ควรฝืนร่างกายมากเกินไป อย่างต่อมาเลยนะครับก็คือ จิบน้ำก่อน ระหว่างและหลังออกกำลังกายเสมอนะครับ หากเกิดอาการเวียนหัวนะครับ เป็นตะคริว หายใจหอบ หายใจไม่ทัน เจ็บหน้าอก หน้ามืด ควรหยุดพักออกกำลังกายและนั่งพักในที่ที่เย็นนะครับ มีอากาศไหลเวียน หากอาการไม่ดีขึ้นนะครับ ควรไปพบแพทย์ หรือขอความช่วยเหลือนั่นเองครับ และอย่างสุดท้ายนะครับ การออกกำลังกายด้วยแนวคิด Heart Rate Zone นะครับ เป็นเพียงวิธีหนึ่งในการออกกำลังกายที่มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์บางส่วนรองรับนะครับ ผลลัพธ์อาจขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆร่วมด้วย อย่างความถี่ในการออกกำลังกาย และอาหารที่รับประทานครับ คุณผู้ฟังครับ นอกจากการคาร์ดิโอแล้วนะครับ Heart Rate Zone อาจนำไปปรับใช้กับการออกกำลังกายอื่นๆนะครับ อย่างการเล่นกีฬาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ แม้ว่าการออกกำลังกายจะดีต่อสุขภาพ แต่ควรศึกษาวิธีการที่ถูกต้องนะครับ โดยเฉพาะมือใหม่ก็สำคัญเช่นกันครับ และหากเกิดการบาดเจ็บนะครับ ควรหยุดออกกำลังกายเพื่อดูอาการ และควรไปพบแพทย์นะครับ หากอาการไม่ดีขึ้นครับ ขอขอบคุณข้อมูลและบทความสุขภาพดีๆ จากเว็บไซต์ พบแพทย์ ดอท คอม ครับ
อืม เธอไม่รับไม่รู้อะไรไม่เคยเอะใจบ้างเลยเหรอ เธอไม่รู้ไม่ชี้อะไรไม่เคยแปลกใจบ้างเลยเหรอ ใครมาคอยใส่ใจเธอทุกวัน ใครคอยเอาแต่ใจเธอทั้งวัน เจอที่ไรก็ชวนคุยมีอะไรให้คุยกันทั้งวัน เธอไม่รู้ไม่เห็นอะไรว่าใครห่วงใยบ้างเลยเหรอ เธอไม่ร้อนไม่หนาวอะไรไม่เคยอุ่นใจบ้างเลยเหรอ ทำยังไงก็ยังไม่รู้ตัว คนมีใจก็เลยต้องร้อนตัว ทำยังไงจะบอกเธอ ทำยังไงถ้าเธอไม่รู้ตัว จะแบกรักไว้อย่างไร จะแบกรักไปนานเท่าไร อย่าทำร้ายกันอีกเลยอย่าทำร้ายกันอีกเลยโอ้ใจเอ๋ย เธอไม่รู้ไม่เห็นอะไรว่าใครห่วงใยบ้างเลยเหรอ เธอไม่ร้อนไม่หนาวอะไรไม่เคยอุ่นใจบ้างเลยเหรอ ทำยังไงก็ยังไม่รู้ตัว คนมีใจก็เลยต้องร้อนตัว ทำยังไงจะบอกเธอ ทำยังไงถ้าเธอไม่รู้ตัว จะแบกรักไว้อย่างไร จะแบกรัก ไปนานเท่าไร อย่าทำร้ายกันอีกเลยอย่าทำร้ายกันอีกเลยโอ้ใจเอ๋ย จะแบกรักไว้อย่างไร จะแบกรัก ไปนานเท่าไร อย่าทำร้ายกันอีกเลยอย่าทำร้ายกันอีกเลยโอ้ใจเอ๋ย โอ้ใจเอ๋ย โอ้ใจเอ๋ย
คุณผู้ฟังครับช่วงเวลาของรายการเราใกล้จะหมดลงแล้วละครับทางรายการของเรามีหนังสือเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพหนังสือเล่มเล็กๆที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้ถึงความหมายของคำว่ารักและคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญารวมถึงบทเรียนทางไปรษณีย์และอื่นๆอีกมากมายนะครับที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกอัศจรรย์ใจกับข้อคิดคำสอนและแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ไม่เคยพบมาก่อนซึ่งอาจทำให้คุณผู้ฟังพบคำตอบที่แท้จริงในหลายๆด้านของชีวิตครับ และสำหรับผู้ที่เรียนจบบทเรียนแล้วนะครับเรามีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ เพียงแค่ติดต่อเข้ามาหาเรานะครับเขียนและส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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  หรือที่อีเมลครับ วี โอ พี แอท วอยซ์ออฟพีซ ดอท โอ อาร์ จี หรือโทรศัพท์เข้ามานะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ และช่องทางใหม่ของเรานะครับก็คือ ไลน์ Official ที่ แอท Voice of Peace อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับคุณผู้ฟังวันนี้ขอหนุนใจคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยข้อความจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ที่ว่า เพราะว่าพระเจ้ามิได้ทรงประทานจิตที่ขลาดกลัวให้เราแต่ได้ทรงประทานจิตที่กอบด้วยฤทธิ์ความรักและการบังคับตนเองให้แก่เรา สำหรับวันนี้ผมปวิชยาแดงเรือนพร้อมด้วยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วล่ะครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ
เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้งเหมือนลมหนาวเดือนเมษา เหมือนหัวใจอ่อนล้ากลับแข็งแกร่งเหมือนคนกำลังมีรัก เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหายเหมือนร้ายนั้นกลายเป็นดีมากเหมือน ที่ฉันนั้นได้มาพบกับเธอ ชีวิตฉันจึงได้เจอ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร โอ้เธอ ทำให้ฉันรู้จัก ความรัก ที่ไม่มีเงื่อนไขใด ได้มา มีเธอนั้นเป็นคนให้ หัวใจ อยากให้เธอรู้ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร ว่ารักคืออะไร ได้รู้โดยไม่ต้องรอว่ารักคืออะไร